การอ่านและบันทึกกิจกรรมหรือเหตุการณ์ประจำวัน
อรุณสวัสดิ์ค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้เป็นเวลา ห้านาฬิกาสามสิบนาที เป็นเวลาตื่นนอนประจำของพลอยค่ะ
วันนี้เป็นวันเสาร์ที่ สี่ ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม เป็นวันหยุดของพลอยค่ะ
เล่าสู่กันฟัง
เอ๊ะ ปกติแล้ววันหยุดเพื่อนๆทำอะไรกันบ้างคะ เพื่อนๆออกมาเล่าให้ฟังกันหน่อยสิคะ วันนี้พลอยได้หยุดอยู่บ้าน มาดูกันนะคะ ว่าวันนี้มีกิจกรรมสนุกๆอะไรรอให้พลอยทำอยู่บ้าง
ในวันหยุดที่พลอยไม่ต้องรีบเตรียมตัวไปโรงเรียน หลังจากตื่นนอนแล้วพลอยมักจะมาออกกำลังกายกับคุณพ่อค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ หลังจากออกกำลังกายเสร็จ ก็เป็นเวลาของอาหารเช้าแสนอร่อยฝีมือของคุณแม่ค่ะ อิ่มอร่อยกับอาหารเช้าไปแล้วพลอยชอบที่จะติดตามข่าวสารรอบตัวด้วยการอ่านหนังสือพิมพ์กับคุณพ่อค่ะ ตอนนี้ก็ถึงเวลาของการทำหน้าที่เป็นลูกที่ดีด้วยการช่วยคุณแม่ปัดกวาดเช็ดถูบ้านค่ะ พลอยถูบ้านเสร็จแล้วค่ะ แม่มีอะไรให้พลอยช่วยอีกไหมคะ เป็นเด็กดีขนาดนี้ คุณแม่ก็เลยให้รางวัลเป็นอาหารกลางวันมื้อพิเศษค่ะ น่ากินจังเลย นี่คือตลาดในหมู่บ้านของเราค่ะ ที่นี่มีขนมแสนอร่อยมากมายเลยค่ะ พลอยตามมาช่วยคุณแม่จ่ายตลาดหลังจากทานอาหารเที่ยงเสร็จค่ะ วันนี้พลอยกับคุณแม่ไปตลาดมา เราก็เลยมีอาหารเย็นมื้อพิเศษอย่างที่เพื่อนๆเห็นนี่แหละค่ะ ข่าวสารเป็นเรื่องที่เราควรติดตามอยู่เสมอนะคะ หลังจากรับประทานอาหารเสร็จแล้วพลอยจะชอบมาดูข่าวภาคค่ำค่ะ กิจกรรมสุดท้ายของทุกๆคนในทุกๆวันก็คือการนอนค่ะ ตอนนี้ก็ ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาแล้วสิ อีก สามสิบ นาทีจะเป็นเวลาเข้านอนของพลอยแล้วล่ะค่ะ เป็นอย่างไรบ้างคะเพื่อนๆ วันนี้พลอยพาเพื่อนๆมาติดตามกิจกรรมในวันหยุดของพลอย เพื่อนๆยังจำได้ไหมคะ ว่าพลอยทำกิจกรรมอะไรในเวลาใดไปบ้าง ซึ่งคราวนี้เราจะมาทบทวนการอ่านเวลาจากกิจกรรมในวันหยุดของพลอย ในเกมต่อไปนี้กันค่ะ
เอาเลยครับน้องๆ คราวนี้เรามาทบทวนการอ่านเวลาจากกิจกรรมในวันหยุดกันนะครับ เริ่มตั้งแต่ตอนเช้า พลอยตื่นนอนเวลา ห้านาฬิกาสามสิบนาที ออกกำลังกายเวลา หกนาฬิกา รับประทานอาหารเช้าเวลา เจ็ดนาฬิกา อ่านหนังสือพิมพ์เวลา แปดนาฬิกา ช่วยคุณแม่ปัดกวาดเช็ดถูบ้านเวลา สิบนาฬิกา รับประทานอาหารกลางวัน สิบสองนาฬิกา ไปตลาด สิบสี่นาฬิกา รับประทานอาหารเย็น สิบแปดนาฬิกา ดูข่าวภาคค่ำกับคุณพ่อเวลา ยี่สิบนาฬิกา จนถึงเข้านอนตอนนี้เวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาที พลอยทำบันทึกประจำวันไว้หมดแล้วครับ เพื่อนๆไปดูกันเลยนะครับ
นี่คือบันทึกประจำวันของพลอยค่ะ เริ่มต้นจากเขียนระบุวันที่ไว้ด้านบนสุด จากนั้นเริ่มบันทึกเหตุการณ์หรือกิจกรรมประจำวันตามลำดับเวลาค่ะ ให้ทางซ้ายมือเป็นส่วนแสดงเวลา และทางขวามือเป็นส่วนแสดงเหตุการณ์หรือกิจกรรมค่ะ บันทึกประจำวันเป็นเครื่องช่วยจำให้เราได้ค่ะ เพราะเมื่อเวลาผ่านไปนานๆ จะทำให้เราไม่ลืมเหตุการณ์สำคัญที่เคยเกิดขึ้นในอดีตค่ะ และเพื่อให้เพื่อนๆได้ฝึกอ่าน และบันทึกกิจกรรมหรือเหตุการณ์ให้คล่องแคล่วมากยิ่งขึ้น เรามาทำกิจกรรมต่อไปนี้กันนะคะช่วงฉายเดี่ยว ตอนข้อไหนกันแน่
นี่คือบันทึกการเดินทางจากกรุงเทพมหานครไปยังอำเภอหัวหินของเด็กชายสายฟ้าครับ ให้น้องๆอ่านบันทึกของเด็กชายสายฟ้าแล้วตอบคำถามนะครับ เหตุการณ์ในบันทึกของเด็กชายสายฟ้าเกิดขึ้นเมื่อใด เด็กชายสายฟ้าแวะพักรับประทานอาหารเช้าที่จังหวัดสมุทรสาครเวลาใด เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาทีเด็กชายสายฟ้าเดินทางถึงสถานที่ใด เด็กชายสายฟ้าถึงหัวหินเวลาใด
ดูเหมือนจะได้เวลาเข้านอนแล้วสิคะ เพื่อนๆลองไปฝึกเขียนบันทึกประจำวันกันดูนะคะ ลอยขอตัวไปเข้านอนก่อนนะคะ ราตรีสวัสดิ์ค่ะ